สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับอยู่กับช่องครูหลอด Channel นะครับวันนี้ก็ครูหลอดได้พา FC ทุกท่านนะครับมาเที่ยว มาสะสมบุญนำมานมัสการนะครับ วัดตะโกหลวงพ่อรวยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็หลอดก็ได้มาถึงแล้วนะครับเอาบรรยากาศนะครับ ตรงที่หน้า หลวงพ่อตะโกครับเพิ่งกำลังจะทำการสร้างนะครับผมเนาะแต่นี้ก็เสร็จไปบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะที่ เป็นรูปหลวงพ่อก็เหลือแต่ฐานนะ FC เนาะก็นี้บรรยากาศนะครับมีต้นไม้นะครับ FC เนาะเยอะแยะเลยสวยงามร่มรื่นดีนะครับดู แล้วจะมีน้ำตกด้วยทีเดี๋ยว เราจะพาไปดูน้ำตกนะครับว่า สวยงามไหม น้ำตกที่ในวัดนะครับ FC เนาะคือเป็นน้ำตกที่ว่า ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะผม ให้มีความร่มรื่นนะครับผมร่มเย็นนะครับแก่สาธุชนที่มาเที่ยววัดแห่งนี้ได้มาดูตรงนี้นะครับผมเนาะ นี่คือบรรยากาศท้องฟ้าและสถานที่นะครับผมบรรยากาศต้นไม้สวยงามนะครับผมเนาะ นั่นคือน้ำตกนะครับ FC เราจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ มีต้นไม้ในสีรอบๆสวยงามมากนะครับ น้ำตกนะ FC สวยงามมากเลยนะครับ เป็นน้ำตกจำลองนะ FC เราตัวนี้ได้ทำขึ้นเองอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของชีวิต นะครับ ในชีวิตเลยพูดได้ที่แอดลอดได้มาตรงนี้ได้ผลเราเป็นครั้งแรกตั้งแต่หลวงพ่อ ท่านมีชื่อเสียงก็ได้ยินนะครับได้ฟังนะครับแต่ไม่เคยได้มาวันนี้ก็มีโอกาสนะครับแวะมากันเลยทางกลับบ้านพอดีได้ที เลยขอนมัสการขอโชคขอลาภขอพรนะครับผมเนาะ ที่วัดแห่งนี้นะครับผม เป็นน้ำตกจำลองนะครับ FC แบบธรรมชาติหน่อยๆหนึ่งก็ ก่ออิฐขึ้นไปแล้วก่อดินเป็นหิน นะครับเป็นฐานแล้วก็ ปล่อยน้ำลงมานะทีเนาะอันนี้ก็เป็น น้ำตกนะครับ ก็ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูหลอด Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากไปดูคลิปย้อนหลังให้ครูหลอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมก็มีการถ่ายทำ YouTube ช่องตอนต่อไปใน FC เนาะยังไงก็ขอฝากนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วก็คลิปนี้ก็ไว้ที่เท่านี้ก่อนนะ FC ก็ขอไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับก็ติดตามหลอดว่าเดี๋ยวจะพา FC ท่านไปดูอะไรไปทำอะไรไปชมอะไรก็ แค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม